สวัสดีครับ นี่ร้าน Run Alarm นะครับแหมนี่มาไกลสองบิ๊กไบค์นะปกติจะมาแค่บิ๊กไบค์เดียวนะ อันนี้มาสองบิ๊กไบค์เลยนะครับดูโอ้โหสีดำเหมือนกันแต่สังเกตนะ คนละแนวเลยนะ สีออกเอ่อดำเขียวคันหนึ่งนะแล้วก็ดำแดงคันหนึ่งนะ แต่แต่งคล้ายๆกันครับดูเหมือนเหมือนกันครับ เพราะว่ามาจากค่ายเดียวกันคลับเดียวกัน <laughs> นะครับอันนี้ก็คือเป็นอ่า ซี บี นะครับเอ่อ ซี บี อาร์ ครับไม่ใช่ ซี บี ครับ CBR หกห้าศูนย์ F นั่นเองนะครับอ่าอันนี้คือเจ้าของรถสองคนนะเท่ๆ
สวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับผมก็มีคุณสุทางขวานะครับรถคันสีอะไรครับ
แดงดำครับ
แดงดำนะครับก็คือคันนี้นั่นเองอ่าอีกคนหนึ่งคุณพัทครับ ไม่ต้องบอกนะครับคันสีนี่นะครับ
ครับผม ขาวดำครับ
สีเขาเรียกอะไรขาวดำเนาะขาวดำตัดเขียว บางคนก็บอกเขียวบางคนก็บอกเหลืองนะไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะมาเรียกใช้บริการของ Run Alarm นะครับ มาติดสัญญาณกันขโมยนะครับ ป้องกันนิดนึงนะครับ รุ่นท็อปเลยนะครับทั้งคู่เลยนะครับ นี่อยู่ที่ผมคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวผมขอ test คันเดียวเนาะเพราะว่าติดเหมือนกันฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ป้องกันได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถหล่อๆเท่ๆอย่างนี้ ไปจอดที่ไหนนะครับคุณตู่คุณพัฒน์บอกว่ามีแต่คนมานั่งเรื่อยเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบว่าสาวๆจะไม่ว่าเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหนุ่มๆมานั่งเนี่ยไม่เคยอยากให้นั่งนะบางทีมีไขว้ขานู่นนู่นยกขาด้วยสูบบุหรี่ด้วยนะ ป้องกันเขานิดนึงดีกว่านะครับ มาติดรุ่นท็อปเลย เวลาใครมานั่งรถเราคนนี้มันก็จะร้องแบบนี้เลย เตือนดีๆก่อนนะครับ แบบผู้ดีว่า เฮ้ยรถเราติดกันขโมยนะครับ อย่ายุ่งนะครับอ่าถ้าเขาไม่เชื่อนะครับ ยังนั่งต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่มันเตือนไปแล้ว มันจะร้องแบบนี้ นี่ มันจะร้องแบบนี้นะครับ ยาวเลยประมาณ ยี่สิบ วินาทีนั่นเองนะครับ แต่ไม่อันนี้เสียงเบาไปนิดนึงเพราะว่ามีผ้ายัดอยู่ข้างในนั่นเองนะครับ แต่เสียงมันจะปกติจะดังกว่านี้นิดนึงนะครับอ่ะแต่ถ้าร้องอย่างนี้แล้วนะครับ บางทีไปจอดหน่วยงานราชการได้ไหมครับ ไม่ได้นะมันหนวกหูนะเราก็ ล็อกในโหมดปิดเสียงเอานะครับ เพราะว่าเราไม่อยากไปรบกวนคนอื่นนะครับ เพราะว่า เราอย่างที่บอกว่าเกรงใจเขานะครับคนไทยเป็นคนขี้เกรงใจนะครับอ่ะเราล็อกแบบปิดเสียงเวลาใครมานั่งรถเรานะครับ มันก็จะมีไฟเตือนเห็นไหมฮะอ่าแต่มันจะมาเตือนเราที่รีโมทด้วย ให้เรารู้ด้วยว่าเฮ้ยมีคนมานั่งรถเรานะนะครับเนี่ยฮะมันเตือนครั้งหนึ่งแสดงว่าบางทีคนเดินชนไม่ตั้งใจ แต่ถ้าเขาโดนต่อเนื่องนะครับ เสียงมันจะเปลี่ยนไป แม้เสียงเปลี่ยนไปแล้วนะครับอ่าก็คือมันจะบอกเราด้วยว่าอ่าเขาโดนต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง ถ้าต่อเนื่องอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาขึ้นขย่มรถเราเล่นแล้วล่ะ <laughs> วิ่งมาวิ่งมาดูนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่ต้องกลัวนะว่ารถมันจะหายนะไม่หายแน่นอนนะครับ เพราะว่าถึงแม้จะอยู่ในโหมดปิดเสียงนะ ถ้าโดนแทงรูกุญแจเมื่อไหร่นะครับ มันจะดีดเป็นเสียงให้เองเลย แล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับอ่าเดี๋ยวรบกวนเจ้าของรถนิดนึงครับ คุณพัฒน์ครับ เชิญสตาร์ทรถตัวเองโชว์นิดนึงครับ อ่ากดสตาร์ทเลยครับ
ไม่ติดครับ
ติดไหมไม่ติดเลยใช่ไหมครับโอเค
ไม่ติดครับ
พอครับ อ่า คือเมื่อกี้กดแล้วไม่มีเสียงอะไรเลย
ใช่ครับ
ไม่ติดเลยนะครับ
ไม่ติดครับ
อันนี้อ่ะผมกดล็อกแล้วนะครับ ลองกดสตาร์ทใหม่ครับ อ่า นะครับ นะ มีโชว์เสียงท่อด้วย <laughs> นิดนึงนิดนึงนะครับมาบอกโชว์นิดนึงทำมาทั้งทีไม่ได้ถูกนะครับใส่ท่อ Akrapovic นะครับแท้เลยใบนี้ใบเท่าไหร่ครับ
นิดๆครับหมื่นไม่เท่าไหร่ครับผม
เออไม่เท่าไหร่ครับจิ๊บจิ๊บหลักหมื่นเท่านั้นเอง นะจริงๆแถวบ้านผมติดกันหลักพัน <laughs> นะครับนี่เล่นหลักหมื่นเลยนะครับอันนี้ก็คือรถแบบปิดเสียงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับถ้าโดนแทงรูกุญแจเมื่อไหร่ยังไงมันร้องเป็นเสียงให้หมดนะครับแล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วมาอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันเอ่อสำหรับเอ่อ ค้นหารถนะครับในกรณีเราเข้าห้างเนี่ยเรากดหนึ่งล็อก นะครับเราไอ้ล็อกแบบมีเสียงเดี๋ยวเราจะได้เอ่อได้ยินนะครับอ่ะ ปึ๊บพอเข้าห้างเสร็จออกมาหารถไม่เจอครับกดปุ่มสามเลยครับ นี่แล้วมันก็จะร้องขึ้นมาอย่างนี้พอเจอแล้วปุ๊บเราก็กดเปิดอ่านั่นเองนะครับพอถึงรถเราก็กดปุ่มสอง กลับไปได้เลยอ่าโอเค ต่อไปครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับเป็นฟังก์ชัน กรณีสมมติว่าอ่ะนี่นะเราเปิดรถอยู่นะครับเราสตาร์ทรถนะ พอถึงที่หมายแล้วถึงบ้านแล้วเรียบร้อยปิดกุญแจเรียบร้อยเสร็จเราก็เดินลงแล้วเดินเลยไปเลยนะครับเพราะพอดีโทรเอ่อเมียโทรตามฮะรีบวิ่งไปลืมล็อกรถนะมันจะมาเตือนเราครับอย่าลืมล็อกรีโมทนะเห็นไหมครับร้องที่รถแบบนี้นะครับสามทีนะครับว่าเอ้ยอย่าลืมกดล็อกนะอ่าแต่ถ้าเผอิญเราเราด้วยความรีบนะเราวิ่งไปเร็วมากเลยไม่ได้ยินไม่เป็นไรครับมันจะมาเตือนที่รีโมทแบบนี้นะครับว่าอย่าลืมล็อกด้วยนะครับนะเพราะว่าบางทีนะโจรมันอันตรายนะไม่ถึงกี่วินาทีมันก็เอาไปได้นะถ้าเราไม่ล็อกรถนะครับอ่ะนี่คือการเตือนแต่มันจะไม่ล็อกนะครับมันเป็นการเตือนเฉยๆว่าอย่าลืมล็อกมันอยู่ที่เราจะล็อกก็ได้ไม่ล็อกก็ได้นะครับอ่ะนี่คือหนึ่งฟังก์ชันมาอีกหนึ่งฟังก์ชันครับฟังก์ชันในกรณีสมมติว่าเรากดล็อกรถไปแล้ว อันนี้ผมล็อกไปแล้วนะแล้วผมใส่ในกระเป๋ากางเกงเงี้ยและบางทีรับโทรศัพท์ใส่โทรศัพท์ยัดเข้าไปด้วยนะครับไปโดนปุ่มปลดล็อกเข้า แต่เราตั้งใจไหมครับเราไม่ตั้งใจเพราะว่าเรากดล็อกไปแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวครับ กล่องเราฉลาดพอนะครับมันจะจับเวลาเลยประมาณสิบแปดวินาทีนะครับถ้าเรายังไม่ทำการหลังจากที่โดนปุ่มปลดล็อกแล้วยังไม่ทำการเปิดสวิตช์นะครับสตาร์ทรถนะครับ สิบแปดภายใน สิบแปดถึงยี่สิบ วินาทีนะครับมันจะคิดว่าเราไม่ตั้งใจนะครับที่จะปลดล็อกมันจะกลับมาล็อกให้เองนะนะเดี๋ยวดูที่รถนะครับมันจะล็อกที่รถก่อนนะครับ แล้วค่อยมาแจ้งเตือนนะฮะล็อกแล้วล็อกเองนะครับแล้วมันก็มาเตือนเราเห็นไหมเนี่ยมันล็อกให้เองอัตโนมัติถ้าถ้าเราล็อกแบบปิดเสียงไว้มันก็จะกลับมาล็อกแบบปิดเสียงให้เราแต่ถ้าเราล็อกแบบเปิดเสียงไว้มันก็จะกลับมาล็อกแบบเปิดเสียงให้เรานั่นเองนะครับอ่านะครับฟังก์ชันเราค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันนี้ก็คือในกรณีสมมุติว่าคนเข้าใกล้ตัวรถนะครับมาเดินป้วนเปี้ยนแถวรถตรงนี้นะครับเราจะมีตัวเซ็นเซอร์จับการเข้าใกล้ตัวรถนะครับแต่เมื่อกี้คุณพัดเขาปิดไปนะครับก็คือมาเดินป้วนเปี้ยนอย่างเงี้ยมันก็คือจะร้องเลยร้องเตือนเลยไม่จำเป็นต้องโดนรถนะครับก็คือมาเดินป้วนเปี้ยนปั๊บมันก็จะร้องเตือนเลยนะครับแต่มันอย่างที่บอกว่ามันเปิดได้ปิดได้มันอยู่ที่เรานะครับเปิดปิดได้ที่รีโมทนั่นเองนะครับอ่านะครับฟังก์ชันต่อไปนะครับ ในกรณีสมมติว่าเราเข้าบ้านเนี่ยฮะแล้วก็ยามค่ำคืนนะพอเข้าบ้านแล้วลืมเปิดไฟหน้าบ้านนะมีปัญหามากเลยนะครับ เข้าบ้านไม่ได้ครับมันมืดหารูกุญแจเสียบกันสนุกเลยนะครับ หาไม่เจอเราก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้ก่อนครับ เปิดไฟหน้ารถได้ครับ ที่รีโมทเห็นไหมฮะอ่าสั่งที่รีโมทเลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟหน้าบ้านเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีหน้าบ้านเรามีงูผ่านมาเราจะได้เห็นนะครับอ่ะพอเราเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วก็ปิดนะครับ สั่งปิดที่รีโมทอ่านะครับ นี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับโอ้โหบางคนบอกมันเยอะแยะเหลือเกินนะจำไม่หมดเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับย้อนกลับมาดูที่คลิปได้นะครับ <laughs> นะครับอ่าแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็คือจะมีฟังก์ชันการตั้งระดับนะครับ แต่ผมคงไม่บอกนะเพราะว่ามันมันเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวจะสับสนกันนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นท็อปมันก็เลยจะมีขั้น advance ขึ้นไปอีกนะ แต่ขออนุญาตไม่บอกในส่วนของรายละเอียดนะ แต่บอกเจ้าของรถสองคนนี้ไปละนะ หล่อๆสองคนนะมันยืนชิดๆกันนิดนึงครับ เดี๋ยวมันหลุดกล้องหลุดเฟรมนะอ่ะเรามาถามสองคนนี้ดีกว่าอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวกันเลยครับ
ผมพัดนะครับ ก็อยู่
อยู่
กลุ่มกระทิงบูรพาครับชลบุรีครับผม
กระทิงบุรพานี่
ผมสุครับผมอยู่กลุ่มเดียวกันครับผมกระทิงบูรพามาครับ
ครับ อ่ากลุ่มกระทิงบูรพามีอะไรแนะนำไหมครับ ว่ากลุ่มเรามีเด่นด้านไหน
ก็กลุ่มเราก็อยู่เขตมีทั้งภาคตะวันออก แล้วก็มีสมาชิกที่อยู่ทางภาคกลางด้วยก็มีเหมือนกันก็ที่เข้ากลุ่มนี้ได้ก็เพราะขับ ซี บี ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ พันหกห้าศูนย์เหมือนกันครับ แล้วก็
อืม
หาเพื่อนสมาชิกในนี้ ก็คือที่เข้ามาอยู่ก็เพื่อสังคมด้วยแล้วก็ช่วยเหลือกันกรณีมีเหตุฉุกเฉินในในอ่าเขาเรียกว่าในสมาคมบิ๊กไบค์ครับผมใช่
อืม อ่าก็คือสำหรับคนรักบิ๊กไบค์ด้วยกัน
ตรงนี้ก็ ใช่ครับผมคนรักสอง
อ่าแล้วแล้วถ้าไม่มีบิ๊กไบค์นี่เข้าได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับที่นี่ประธานที่นี่ใจดีมากครับ ไม่ว่าจะขี่รถรุ่นอะไร สองร้อยห้าสิบ ซีซี สามร้อย ก็สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกที่กลุ่มได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ เพอเอิญขับเวฟร้อยยี่สิบห้าได้ไหม
<laughs> ได้ครับได้
ได้ครับได้
ล้อเล่นล้อเล่นนิดหนึ่งล้อเล่นนิดหนึ่งนะครับอ่ะโอเค
ครับได้ครับ ครับ
แล้วเมื่อกี้ติดไปแล้วนี่อธิบายไปให้หมดแล้วนะครับอ่าไม่ทราบว่าเราเนี่ยก่อนที่จะรู้จักกันมาเนี่ยจาก Run Alarm เนี่ยเราไปดูมาจากตรงไหนมาครับ
ผมหลักๆก็ search เข้า Google ก่อนนะครับ แล้วก็เขาจะมีแท็กลิงก์ไปที่ YouTube
อืม
ผมก็เปิดเข้าไปดูใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เปิดเข้าไปดูก่อน แล้วก็ดูหลาย ๆ หลาย ๆ อันจนมาเจอของของพี่วง Run Alarm แล้วก็นั่งดูเรื่อย ๆ เลย เพราะว่าสนใจ
ครับ
ของการรักษาความปลอดภัยรถบิ๊กไบค์อยู่แล้ว
อ่าพอดูแล้วก็ชอบก็เลยเรียกใช้บริการกัน
ชอบครับ ใช่เลยเรียกใช้บริการ
แล้ววันนี้ได้ใช้แล้วมันมันได้เหมือนใน YouTube ที่ดูมาหรือเปล่าครับ
เหมือนกันเด๊ะเลยครับ คือขั้นตอนโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเหมือนกันเลยครับ ก็คือรักษาความปลอดภัยมีฟังก์ชันหลายรูปแบบคือ
อ่า
มั่นใจหายห่วงครับว่ารถเราจะไม่หายแน่นอน
ไม่หายแน่นอนนะครับอ่า
ใช่ครับ
บริการดีเยี่ยมครับผม
ดีเยี่ยมเลยนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วตอน
ช่างหล่อมากครับ
<laughs> ขอบคุณครับนะครับ หลายๆคนบอกว่าอยากเห็นหน้านะอย่างนี้ต้องเรียกใช้บริการกันนะถึงจะเห็น <laughs> นะครับ แล้วตอนท้ายที่ผมมีฟังก์ชันพิเศษที่จะมอบให้กับลูกค้านะครับ ทราบไปแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็นตัวท็อปด้วยมี
ครับ
advance ขึ้นไปนะครับ รู้สึกยังไงกับฟังก์ชันนี้ครับ
ก็รู้สึกว่าฟังก์ชันนี้พิเศษมากแล้วก็สามารถช่วยเหลือเราในกรณีฉุกเฉิน
ใช่
อุบิเหตุได้ค่อนข้างมากเลยครับ
มากครับ
มากเนาะ
ใช่ก็คืออาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องลง detail ก็ได้เนาะ
ครับ
อ่า
ช่วยได้ดีเลยครับผมอ่าช่วยได้ดีเลย
นะ อ่านะครับเพราะว่าเพราะว่าที่เราไม่ได้บอกเพราะไม่ใช่อะไร คือเราก็เป็นห่วงเนาะสำหรับความปลอดภัยลูกค้าเท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากมาย
ใช่
อยากรู้ต้องมาใช้บริการครับผม
นะครับ นี่นะครับอ่าถูกต้องเลยนะครับ
<laughs>
ตอนท้ายนี้มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ เกี่ยวกับคลับก็ได้หรือเกี่ยวกับอะไรก็ได้ครับ
ก็
เฮียเลยเฮียเลย
ฝากร้านดีกว่าครับก็
อืม
ฝากถึงผลิตภัณฑ์ของที่วงนะครับ Run Alarm ก็อยากอยากให้ลองมาใช้บริการดูจริงๆราคาไม่ได้แพงครับถ้าเทียบกับคุณภาพที่ได้กับรถที่เรารักทุกคน
ครับ คุ้มครับ
ถ้ากรณีมันหายไปวันหนึ่ง
ใช่
กับเงินแค่ไม่กี่พันบาทแล้วเสียไปเลยอันเนี้ยผมว่าเสียหายยิ่งกว่ามาติดเสียไม่กี่พันบาทเอง
ใช่
อ่า
ก็อยากให้ลองมาติดดูติดแล้วหายห่วงคราวนี้นอนหลับสบายครับไม่ไม่ต้องเป็น
ใช่
<laughs>
ห่วงรถเราแล้วครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผม
โอเค ครับยังไงวันนี้ทาง
ครับผม
Run Alarm ก็ต้องขอขอบคุณคุณพัฒน์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณสุมากนะครับ
ครับ
ได้ครับ
แล้วก็ขอบคุณไปยังอ่าคลับด้วยนะครับ
ครับผม
บูรพากระทิงบูรพาคลับ
ใช่
ใช่ครับ
นะครับอ่านะครับ
นี่ครับ
นี่มีโลโก้ให้เห็นกันจ่าๆนะ เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆนิดนึงนะครับนี่นะครับ
นี่ครับนี่ครับ
ใครที่อยู่แถวนี้นะครับ อยากจะหาเพื่อนนะครับ ขับรถบิ๊กไบค์ด้วยกันก็มาติดต่อได้ที่กระทิงบูรพาคลับนั่นเองนะครับ ติดต่อได้ทางไหนนะครับ บอกนิดนึง
ติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊กได้เลยครับพิมพ์ว่า
Facebook
ซี บี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ซี บี อาร์ พัน หรือว่า search กระทิงบูรพาอะไรก็ได้ครับใน Google ก็จะขึ้นชื่อกลุ่มเราอยู่แล้วก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามทางประธานกลุ่มได้เลยเพราะว่าประธานใจดีครับผมมาครั้งแรกก็โทรไปสอบถามแล้วก็เข้าไปแนะนำ
อ่า อ่า มาครั้งแรกก็โดนรับน้องเลยนะ
อ่าใช่ <laughs> ที่นี่ดีครับคือประธานประธานเลี้ยงดีหมดครับก็คือเข้าไปสังสรรค์
ใช่
meeting กัน
ครับ
ทำความรู้จักกันก็ที่นี่นิสัยดีทุกคนครับ
ครับ เป็นกันเอง
ใช่เป็นกันเองครับผม
อ่า นะครับ โอเค ยังไงวันนี้ทาง Run Alarm ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติเลือกใช้บริการของ
ครับผม
Run Alarm นะครับ
ครับผม
ครับผม
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อย่างที่บอกครับนับขับรุ่น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ อยากหาสัญญาณกันขโมยคุณภาพให้เขาลองติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ Run Alarm ครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เก้า หก ห้า สาม หก นะครับ หรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ add ไอ ดี มาเลยครับ พิมพ์คำว่า Run Alarm ติดกันเลยนะครับ ก็คือ R U N Run นะครับ แล้วก็ Alarm A L A R M นั่นเองนะครับ นึกถึงสัญญาณกันขโมยมอเตอร์ไซค์นึกถึง Run Alarm ขอบคุณครับ